สวัสดีครับจาก วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าตอนนี้ผมก็เลาะๆอยู่แถวปากคลองตลาด จุดที่มี การค้าขายเกี่ยวกับดอกไม้ ขายส่งขายปลีก เรียกว่าเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับ เมื่อก่อนนี้เยอะกว่านี้นะตอนหลังเขาก็จัดระเบียบ จัดทางเท้าปูทางเท้าใหม่ ก็เลยทำให้ดูโล่งๆ ก็มีบางจุดนะครับที่ก็แยกไปขาย คลิปนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศแถวย่านเกาะรัตนโกสินทร์ เดี๋ยวผมจะไปทางแถวถนนสนามชัย ไปสนามหลวงนะครับเดี๋ยวไปวนๆดู บรรยากาศล่าสุดกัน ตรงนี้ก็เป็นถนนจักรเพชร ด้านหน้าสวยๆนะครับสถานีตำรวจนครบาลพระราชวัง ก็มาเข้าถนนสนามชัย เดี๋ยวผมจะเลาะถนนสนามชัยไปเรื่อยๆนะครับ ใกล้ๆกับ สถานีตำรวจนครบาลพระราชวังก็จะมีมิวเซียมสยาม แล้วก็รถไฟฟ้าสถานีสนามชัย อยู่ด้านซ้ายมือนะครับเลยไป ด้านซ้ายนี่ก็เป็นวัดโพ วัดโพนี่ก็ผมนึกถึง ยักษ์นะ ยักษ์จีนนะครับเมื่อก่อนนี่ก็ทำเป็นหนัง วัดแจ้งกับวัดโพเขามียักษ์ก็ยักษ์ก็สู้กันนะครับเรื่องท่าเตียน ก็คุยกันไม่รู้เรื่องนะ ตนหนึ่งก็เป็นพูดภาษาไทยก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะ อีกฝั่งหนึ่งก็ฟังภาษาจีนไม่ค่อยรู้เรื่องครับสู้กัน สู้กันก็บ้านเรือนแถวนี้ก็ ลาบ เรียกว่าลาบเตียนไปเลยเตียนกลายเป็นท่าเตียนเลย ถนนด้านซ้ายก็ท้ายวังด้านขวาก็เป็นถนนเจริญกรุง คลิปนี้เดี๋ยวยังไงผมวนๆดูนะครับ เขาก็มีการก่อสร้างอยู่ตอนนี้ก็มีการก่อสร้างบางถนนก็ปิด ถนนหน้าพระลานนะครับตอนนี้ก็ปิดอยู่ก็ทำอุโมงค์ อุโมงค์ทางลอด จากวัดโพมานะครับตอนนี้ก็เป็น วัดพระแก้ว เนี่ยวัดพระแก้วนี่ก็จะมียักษ์นะยักษ์วัดแจ้ง ด้านขวาก็เป็นกระทรวงกลาโหม การจราจรสบายๆนะครับช่วงนี้ก็ประมาณไม่เกิน สิบหกนาฬิกา ด้านซ้ายนี่แหละครับถนนหน้าพระลานนะตอนนี้มีการก่อสร้างอยู่นะครับเขาก็ปิดกั้นแล้ว ก่อสร้างอุโมงค์ทางลอด ลอดจากวัดพระแก้วนะครับไปท่าช้างได้มาสนามหลวง มาถึงสนามหลวงก็นึกถึงสมัยก่อนนะ ผมมาครั้งแรกเนี่ยอายุห้าหกขวบนะครับมากับน้า มาดูว่าวนะครับมาดูว่าว ก็มีว่าวจุฬา กับว่าวอีลุมนะว่าวไม่มีหางก็สู้กันสู้กันแข่งขันกันว่าวก็ตัวใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวนี้ก็ ไม่มีแล้วนะมันไม่มีที่ด้วยนะครับมันไม่มีที่ที่จะเล่นด้วย แล้วก็ตามกาลเวลา สมัยก่อนได้รับความนิยมมากเลย สนามหลวงเนี่ยก็แบ่งเป็นสามส่วนนะช่วงหน้าพระลานเนี่ย ตรงนั้นนะประมาณเลยครึ่งมาเนี่ยจะเป็นที่โล่งๆท้ายๆไปทางสะพานพระปิ่นเกล้าเนี่ยตรงนี้จะ มีขายเสื้อผ้าเสาร์อาทิตย์ แล้วตรงด้านหน้าผมเนี่ยนะครับตรงรถเมล์วิ่งอยู่นะ ตรงนั้นน่ะเป็นซุ้มหนังสือ มีหนังสือทุกอย่าง คนขายก็เก่งมากนะครับเรา สั่งอะไรเนี่ยรู้ไปหมดมีหลายร้านนะครับแล้วก็มีห้องน้ำด้วย เป็นร้านหนังสือเยอะโอ้โหตรงนี้เรียกว่า ถ้าหาไม่ได้จากที่ไหนแล้วนะหรือเราเห็นใครถืออยู่เนี่ย เราจำชื่อไว้เลยนะครับมาตรงเนี้ย ได้ตลอด ผมมาเดินซื้อหนังสือที่นี่ตั้งแต่เรียนชั้นประถมจนจบปวชเลย พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติแล้วก็เลยมาก็เป็นธรรมศาสตร์ ตรงนี้ก็เป็นตึกถาวรวัตถุ ก็เรียกกันว่าตึกแดง ก็พามาวนนะครับด้านหน้าผมก็ไปไม่ได้แล้วเพราะว่าถนนหน้าพระลานเขาปิดนะครับมีการทำอุโมงค์ เดี๋ยวผมจะวนกลับ ผมเลี้ยวกลับมาเดี๋ยวพาเพื่อนๆ ข้ามไปฝั่งธนบุรี ก็เลี้ยวซ้ายนะครับ แต่ครั้งนี้เราไม่เลี้ยวซ้ายไปพิพิธภัณฑ์กับธรรมศาสตร์นะครับ เลี้ยวเข้ามาทางขวาขึ้นสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า การจราจรก็สบายๆนะครับตอนนี้ สิบหกนาฬิกานะครับประมาณสามสิบนาที ประมาณบ่ายสี่โมงครึ่ง เดี๋ยวผมจะเลี้ยวเข้าถนนอรุณอมรินทร์ ลงจากสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้านะครับผมก็เข้าซ้าย เพื่อ ขี่รถไปตามถนนอรุณอมรินทร์ การจราจรนะครับช่วงนี้ก็เริ่มจะกลับมาสภาพเดิมเท่าที่ผม ขี่รถไปมาสังเกตว่า รถเริ่มหนาแน่นจะกลับมาเหมือนเดิมแล้วตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณสัก เกือบเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ขึ้นมาบนสะพานอรุณอมรินทร์ สะพานก็เปิดใช้แล้วนะครับ เพื่อนท่านใดนะครับจะข้ามโดยไม่ผ่านแยกศิริราชก็ได้แล้วนะตอนนี้ขึ้นสะพานยกระดับไปนะครับไปลงกรมอู่ทหารเรือเลย ตอนนี้ผมจะไปทางแยกศิริราชนะครับโอ้โหการจราจรก็ติดขัด เนื่องจากว่าบริเวณนี้ยังทำสะพาน ลงแยกศิริราชไม่เสร็จนะครับปกติจะต้องลงได้เลยตรงนี้ด้านซ้ายเนี่ย ก็จะมีสองฝั่งนะครับ ตรงตอม่อสะพานยกระดับเนี่ยคือขวางขวาเนี่ยเป็นรถที่มาจากแยกศิริราชไป อรุณอมรินทร์ ไปแยกอรุณอมรินทร์นะครับส่วนด้านซ้ายเนี่ยก็จะจากแยกอรุณอมรินทร์ไป แยกศิริราชนะครับตอนนี้ด้านซ้ายนี่ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวผมขอแทรกไปก่อน ด้านหน้านะครับ ก็เป็นแยกศิริราชผมอยู่แถวๆตึกกองสลากโอ้โหไปไม่ไหวแล้วนะครับ จบตรงนี้แล้วกันนะ ตรงแถวๆตึกกองสลากนะครับ ก็พา ชมบรรยากาศ วัดพระแก้วสนามหลวง ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามา ไว้พบกับ วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุข แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ